ขณะที่สถานการณ์ชายแดนวันนี้เธอแถลงว่าตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่เจ็ดที่ผ่านมาจนถึงหกโมงเช้าของวันนี้ มาลีรายงานว่าสถานการณ์ตามแนวชายแดนในจังหวัดพระวิหารและอุดรมีชัยอยู่ในความสงบ
กองกำลังของเรามีความระมัดระวังสูงสุดในการปฏิบัติหน้าที่
อืม
บอกกัมพูชาเคารพข้อตกลงหยุดยิงที่ตกลงกันไว้ที่ประเทศมาเลเซียเมื่อ ยี่สิบแปด กรกฎาคมอย่างเคร่งครัดค่ะ
แล้วก็ย้ำอีก
กระทรวงกลาโหมมีความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ต่อข้อตกลงหยุดยิง ซึ่งเกิดจากความพยายามนำโดยโดนัลด์ทรัมป์
อืม
ประธานาธิบดีสหรัฐและนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย
อืม
โดยมีส่วนร่วมจากฝ่ายจีน ซึ่งมาลียืนยันว่าข้อตกลงหยุดยิงได้รับการสนับสนุนและการต้อนรับอย่างกว้างขวางจากประชาคมระหว่างประเทศ
อืม
และสะท้อนถึงความปรารถนาร่วมกันเพื่อสันติภาพในภูมิภาค
อ่าเป็นเช้าแรกเลย ที่ไม่ได้มีการกล่าวหาอะไรนะ
อ่ะใช่
เป็นครั้งแรกเลยเช้าวันนี้ เอ่อเช้าวันนี้ทีมโฆษกกองทัพบก อ่าแสดงความยินดีด้วย ถ้าไม่ต้องตอบโต้อะไรเลยวันนี้
ค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกเลยตั้งแต่มาลีปรากฏในบรรณพิภพ อ่าที่เป็นครั้งแรกเลย ที่ไม่มีการกล่าวหาใช่ไหมน้อง
ค่ะ ก็คือไปเรียบๆเลยเรื่องการประชุม
เออ
จี บี ซี
ใช่แต่เราก็ยังยืนยัน ก็ขนาดข่าวล่ำข่าวลือว่าจะเรียกว่าข่าวลือก็ได้เพื่อไม่ให้มีการยืนยันกัน ขณะอายุเจ็ดสิบกว่าอยากให้เป็นทหารเนี่ย
ใช่
แล้วคนที่มีรอยสักเป็นทหารไม่ได้จริงเหรอ ฮะ
ตอนแรกว่าอย่างนั้นนะคะ
<laughs> ใช่ไหม
อืม แต่เนี่ยเป็นคุณตาอายุ
เออ
แปดสิบเจ็ด ท่านหนึ่ง อีกท่านหนึ่งก็อายุ แปดสิบสามอะค่ะ
อืม ฮะ
อ๋อ เรื่องคุณตา แปดสิบเจ็ด เป็น fake news เหรอคะ อ่า
อ๋อเห็นไหม อ้าว
อ๋อ ใส่ชุดทหารไปซื้อยา
เมื่อวานนี้คลิปเต็มเลยมีแต่งชุดทหารมาพูดว่า ตาควายเกิดอะไรขึ้นยังไง เป็นเรื่องเป็นราวมากผมให้ทีมงานตรวจสอบเช็คกลับไปแล้วก็บอกโอ้
อืม
ทำคอนเทนต์
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันในช่วงนี้เอาเถอะ เนี่ย ทั้งหลายทั้งปวงเอาที่ยืนยันฮุนมาเน็ตดีกว่า ฮุนมาเน็ตน้องโน่นโน่นข้างๆเลย ฮุนมาเน็ต
เรื่องให้เป็นทหารเกณฑ์ทหาร
ใช่ ว่า
เว็บไซต์ Cambodia Net สื่อกัมพูชารายงานนะคะว่านายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตประกาศ ว่าจะเริ่มบังคับใช้กฎหมายเกณฑ์ทหารอย่างเต็มรูปแบบตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปค่ะ
อืม
เพื่อจะเสริมสร้างความมั่นคงของประเทศ
อืม
ท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดที่ยังดำเนินอยู่บริเวณชายแดนกับประเทศไทย
อืม
โดยกฎหมายเกณฑ์ทหารของกัมพูชากำหนดให้พลเมืองชายอายุระหว่าง สิบแปดถึงสามสิบ ปี
อืม
ต้องเข้ารับราชการทหารเป็นเวลา สิบแปด เดือนค่ะ
อืม
ขณะที่สตรีสามารถสมัครใจเข้ารับการเกณฑ์ได้
อืม
กฎหมายนี้ผ่านสภานิติบัญญัติตั้งแต่ปี สองห้าสี่เก้า นะคะ
อืม
และยังไม่เคยถูกนำมาใช้จริงเนื่องจากข้อจำกัดด้านงบประมาณและการให้ความสำคัญกับนโยบายด้านอื่น ฮุนมาเนตพูดในระหว่างไปร่วมกิจกรรมที่ศูนย์ฝึกกองกำลังพลรักษาความสงบแห่งชาติที่จังหวัดกำปงชนังเมื่อวานนี้ค่ะว่ารัฐบาลได้เห็นชอบในหลักการที่จะเดินหน้าบังคับใช้กฎหมายพร้อมเตรียมเสนอแก้ไขเนื้อหาให้ขยายระยะเวลารับราชการจาก
อืม อืม
สิบแปด เดือน
อืม
ขยายเป็น ยี่สิบสี่ เดือนนะคะ เหตุการณ์ความขัดแย้งครั้งนี้เขามีการอ้างอิงคำพูดฮุนมาเนตว่าเป็นบทเรียนสำหรับเราและเป็นโอกาสในการทบทวนและปฏิรูปกองทัพของประเทศ ผู้นำกัมพูชายังระบุด้วยว่ารัฐบาลมีแผนเพิ่มงบประมาณกลาโหมเพื่อเสริมศักยภาพด้านยุทโธปกรณ์การฝึกกำลังพล
อืม
และการพัฒนาขีดความสามารถทางทหาร
อืม
โดยย้ำว่ามาตรการทั้งหมดมีจุดประสงค์เพื่อป้องกันประเทศไม่ใช่เพื่อรุกรานค่ะ
อืม อ๋อ
บอกถ้า
ขยายเวลาการเกณฑ์ทหาร
ใช่ จาก สิบแปด เดือนเป็น ยี่สิบสี่ เดือนนะคะซึ่งคุณผู้ชมคะถ้ากฎหมายเกณฑ์ทหารที่ว่านี้มีผลบังคับใช้เนี่ยกัมพูชาจะกลายเป็นประเทศที่
อืม
หก ในอาเซียนที่มีระบบเกณฑ์ทหาร
อืม
ต่อจากสิงคโปร์เวียดนามไทยลาวและเมียนมา
อืมอ่ะ